มาค่ะพี่น้อง คลิปนี้มาเก็บพริกหยวก เอาไปถนอมไว้เนาะจ้ะ หนาวมาแล้ว ฝนก็ตก ย้านเพิ่นเปื่อย สิได้มาถอนต้นออก เก็บเฉพาะเอาลูกที่แก่ๆ เนาะ นี่ นี่ มันสิเปื่อย เก็บไปก่อน นี่ ได้แล้ว มีอยู่ในบ้านนี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปหั่นเนาะ แล้วก็สิไปแช่แข็งไว้ หมาข้างบ้าน หมู่มันมั้ง เพราะหมาเราอีกตัวหนึ่งจะเป็นออกสีแดงๆ เนาะ เพิ่นมาเล่นนำกัน สลัดนี่กำลังงามนะ ผักกาดหอมบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวได้มาถอนหญ้าก่อนหนาวพี่น้องเอ๋ย แล้วก็สิได้มาปลูกไอ้หยังเกาะ กระเทียม นี่สตรอเบอรี่เก็บให้แซ่บ นี่ ซุมงามก็งาม ซุมเปื่อยตายก็เปื่อย หนอนกินมั้งนี่ เบิ่งทรงสิแม่นหนอน สตรอเบอรี่ก็ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ ส่วนถุงนี้ก็เอาสะระแหน่มาลงแล้วจ้ะ อีกถุงก็เอาไว้ก่อน ไว้ถ้าปลูกมะระปีหน้าเนาะ เพราะปีที่แล้วปลูกตรงนี้ ปีหน้าสิปลูกถุงนี้ ได้ 2 ปีแล้วก็สิเอาถุงเทลงสวนจ้ะ ผักชีลาวก็กำลังงามพี่น้อง ฝนตกหลายก็ย้านเขาเปื่อยเนาะ ส่วนต้นหอมข่อยก็เริ่มเปื่อย หนอนกินใบ แล้วก็เปื่อยพร้อม เป็นโรคอิหยังบ่นี่ ใบส้มๆ จุดๆ นี่ เบิ่ง หอมเป็นโรค บอกว่าติดโรคมาจากต้นบักถั่ว โรคสนิม อุ้ย เป็นเบิดทุกต้นเลยพี่น้องเอ๋ย สิได้ถอนไปกินแล้วล่ะ เบิ่งทรง สิแม่นโรคสนิมแหละ จุดๆ สลัดอยู่ส่วนนี้ก็กำลังงามเนาะจ้ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำป้อม จักสิใหญ่ส่ำใดล่ะพี่น้องเอ้ย หนาวมาแล้ว หัวใหญ่ก็ใหญ่ หัวบ่ใหญ่ก็สิเปื่อยเนาะ อันนี้ก็ต้นหอมที่ปลูกทีหลังเนาะ นี่ ฝอยๆ น้อยๆ เดี๋ยวก็สิได้เอาต้นสตรอเบอรี่มาปลูกไว้อีกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเหลืออยู่ ที่เราเพาะไว้ เหลืออยู่หลายเติบ ก็สิปลูกสุดพอดีนั่นแหละ อันนี้คือสิบ่เป็นหัวดอก หนาวก่อน ปลูกทีหลัง ส่วนคะน้าใบหยิกกับคะน้าไดโนเสาร์ก็งามนะพี่น้องพุ้น อยู่บ้านย่าแฮ่งงาม อยู่บ้านย่านี่พุ่มใหญ่เลยแหละ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บกินได้แล้วเนาะ ฟังเสียงกรอบๆ ใน อันนี้ก็เป็นสีม่วง ใบหยิก อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์สีเขียวใบหยิกเนาะจ้ะ หนอนก็ขึ้นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย หนอนมาหลีกินพุ้น เต็มอยู่ ส่วนพริกก็จ่งไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ สามต้นนี้เนาะ ไว้กินสดๆ ทางพุ้นก็รื้อออกแล้ว เกลี่ยดิน เคลียร์ดินเรียบร้อย สิท่าเอากระเทียมมาปลูก นี่เคลียร์ดินหมดแล้วจ้ะ ฮากต้นพริกเก่าออกหมดแล้วเนาะ กำลังสิแซ่บเด้นี่ ถ้าน้ำแข็งลงนี่แซ่บเลย หวาน เคลียร์ดินเสร็จหมดแล้ว ยังแต่สิเอากระเทียมมาเสียบเสียบเสียบลงเนาะ อันนี้เพิ่นเป็นเปื่อย จักเป็นอิหยัง ยอดเปื่อย ฝนตกหลาย แม่พี่น้อง เปื่อยเป็นรา นี่แหละผักในสวน ผักปลอดสารเด้อพี่น้องเด้อ หนอนก็หลาย เจาะเป็นรูแหว่งอยู่ ส่วนมะเขือเทศก็เก็บบ่ทันได้เบิด แตกแล้ว เสียดาย ตะไคร้ก็สิได้ขุดใส่กระถางเนาะ บ่งาม ปีหน้าปลูกใหม่ ขุดใส่กระถางตั้งไว้ข้างบ้าน เผื่อมันเหลือ มันยัง นี่ก็สิได้เก็บผักชีแล้ว ผักชีลาวก็สิได้มาเก็บกินก่อนที่ถ้าฝนตกดูๆ คือที่ผ่านมาก็สิเปื่อยพี่น้อง ก็สิบ่ได้กินเนาะ เก็บไปแกงอ่อม เหลือกินกับขนมจีนก็แซ่บ นี่จ้ะพริกของเฮาเนาะ ทั้งสีแดงสีเขียว หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็จะมาใส่ถุงซิปล็อก นี่ หูดปิดตรงนี้เนาะ แล้วก็จะไปแช่แข็งจ้า นี่ละเป็นการถนอมอาหารเนาะจ้ะ ของคนในเมืองหนาว ยามร้อนเฮาก็ปลูกเนาะ ก่อนที่สิหนาวเฮาก็เก็บผลผลิต แล้วเราก็ไปแช่แข็งไว้กินปีหน้าจ้า หรือว่าเวลาจะเฮ็ดกับข้าวต้องการเนาะ เฮาก็เอาออกมากินได้ คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ